เฮ้ย โอ้โห โน้ตบุ๊กทำไมมันเบาได้ขนาดนี้นะครับ กับ HP Pavilion Aero 13 มีใครอยากรู้ไหมครับว่าทำไมมันเบาได้ขนาดนี้
ผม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 อยากรู้
อ่าไปดูกันเลยยูฮู สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Advice Club ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กรุ่นบางเบาสายพกพาที่เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยจัดเต็มจัดหนักมาก ๆ เลยครับ กับ HP Pavilion Aero 13 นั่นเอง เครื่องนี้ผมบอกเลยว่าใครที่ต้องการพกพานะครับ ใครที่ทำงานแบบว่าเดินทางบ่อยๆนะครับ รวมถึงผู้บริหารต่างๆนะครับ ที่ต้องการความเรียบหรูความมินิมอลนะครับ ภาพลักษณ์ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของการดีไซน์ก็ตอบโจทย์นะครับ เรื่องของประสิทธิภาพก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กันเพราะเขามาพร้อมกับ AMD Ryzen แปดพัน Gen ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่แน่นอนว่ามาพร้อมกับ เอ็น พี ยู ในตัวนะครับ ที่ช่วยในการใช้งานด้าน เอ ไอ ของคุณนะครับ ลื่นไหลและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะรวมถึงนะครับยังมาพร้อมกับการ์ดจอ on chip นะครับที่เป็น AMD Radeon เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นะครับที่ต้องบอกเลยว่าสามารถนำไปเล่นเกมออนไลน์นะครับ เล่นเกมเบาๆ ชิลๆแก้เบื่อได้แบบสบายๆเลยแหละ ตัวเครื่องนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีครับ สวยงามบางเบามินิมอลนะครับ นี่รูปลักษณ์ของเขานะครับ จะเห็นว่าโน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเบาอย่างนี้ ผมสามารถนี่จับได้เพียง สาม นิ้วแบบนี้สบายๆนะครับ นี่อ่ะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงด้วยอลูมิเนียมเลยนะนะครับโครงสร้างอลูมิเนียมของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะบางเบา แต่ก็แข็งแรงทนทานดีนะครับนี่สำหรับ HP ตัวนี้นะครับผมอ่ะดูรายละเอียดทั่วไปก็เรียบๆง่ายๆครับ ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กที่เป็นสายพกพานะครับ ลุคดูแบบ high-end เรียบหรูนะนะครับด้านหลังจะเห็นว่ามีโลโก้ HP นะครับที่เป็นโลโก้ใหม่ของเขานะครับแล้วก็เป็นสีเงินทั้งตัวเครื่องเลย มียางรองที่ตรงฝาพับนะครับผมรวมถึงตรงด้านหลังก็มีให้เช่นกันนะครับผม Layout คีย์บอร์ดครับก็ให้มาเป็นแบบไม่มีnumpad นะครับผมแต่ก็ตามสไตล์นะครับนี่มีความเรียบหรูมีช่องว่างระหว่างคีย์นะครับให้เราสามารถพิมพ์ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมีปุ่ม Copilot แน่นอนว่าตัวนี้เป็น AMD Ryzen ที่มาพร้อมกับ เอ็น พี ยู ในตัว ก็จะมีปุ่ม Copilot มาให้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานด้าน เอ ไอ ต่างๆนะครับที่เป็นโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นการ generate ภาพนะครับผมการ gen ข้อความต่างๆ การอ่านข้อความต่างๆนะครับการหาข้อมูลสามารถกดปุ่ม Copilot ตรงนี้เพื่อใช้งานได้เลยนะครับ Touchpad นี่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้วนะนะครับผมตัวนี้จะเขียนคำว่า Pavilion อยู่นะครับและด้านขวาครับมีเขียนคำว่า Poly Studio ก็คือระบบเสียงของ Poly นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ให้เสียงที่คมชัดดีมากนะครับมีลำโพงคู่นะเป็น Dual Speaker พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับด้านซ้ายมือของเรา ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ตครับแจ็คแบบ สามจุดห้ามิลลิเมตรหนึ่ง พอร์ตนะครับส่วนที่ด้านซ้ายครับ ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type C อีก สอง พอร์ตนะครับพร้อมไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับอ่านอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวนี้ครับเว็บแคมนั่นเอง ซึ่งนะครับมี private shutter มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้แบบ manual เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนแฮ็กการโดนบุกรุกเรื่องของความเป็นส่วนตัวต่างๆนะครับ ตัวนี้มีแบบ manual ให้ปิดเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมหน้าจอจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ นะครับผมเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับสำหรับในส่วนของสเปคนะครับก็โดดเด่นไม่แพ้ดีไซน์นะครับมาพร้อมกับ AMD Ryzen ห้า แปดหกสี่ศูนย์ ยู นะครับผมซึ่งเป็น ซี พี ยู นะครับที่รองรับการทำงานของ เอ ไอ ได้เป็นอย่างดีนะครับมีค่า TOPS ของ เอ็น พี ยู ที่ สิบหก TOPS ด้วยกัน การ์ดจอนะครับก็จะเป็นการ์ดจอ on chip นะครับตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กบางเบาพกพานะครับผมสายทำงานนะครับก็จะเป็น AMD Radeon เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกว่าสามารถเล่นเกมได้นะครับผมไม่ต้องมีการ์ดจอแยกก็สามารถเล่นเกมได้แรมเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ สิบหก กิกนะครับส่วน เอส เอส ดี ให้มา ห้าหนึ่งสอง กิกตัวเครื่องนี้สายทำงานแน่นอนว่าต้องมี Windows หนึ่ง เลย สอง ก็คือ Microsoft Office Home and Student เขาแถมมาให้ด้วยนะครับราคาของ Microsoft เนี่ยก็ประมาณ สามสี่ พันแล้วนะครับนะครับในส่วนของประสิทธิภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบาพกพาง่ายแบบนี้นะครับผมก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ Advice นะครับแล้วก็ AdviceOnline ของเรานะครับทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาวเลยนะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าอยากได้คุ้มกว่านั้นนะครับสั่งซื้อออนไลน์กับเราครับใส่โค้ดแอดมินลงไปครับราคาจะลดลงไปอีกที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเหลือเพียง สามหมื่นแปดร้อยห้า บาทเท่านั้นนะครับผมก็ของดีๆแบบนี้นะครับก็มาช็อปกันได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสายพกพาสายเดินทางบ่อยๆเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับ HP Pavilion Aero 13 เครื่องนี้นะครับผมดีมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปจัดเลยนะครับช้าหมดอดนะจ๊ะนะฮะต้องบอกว่าของดีอย่างนี้ต้องรีบไปจัดกันนะครับก่อนจากกันครับฝากไว้ด้วยครับกับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ